สวัสดีค่ะ ครูพัชชาค่ะ วันนี้เด็กๆทุกคนพร้อมจะไปทัวร์กับครูพัชชาไหมคะ วันนี้ครูพัชชาจะพานักเรียนไปท่องเที่ยว เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาจักรของรัฐไทยค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว สายการบินพัชชาพาทัวร์ พร้อมจะพานักเรียนทุกคนออกท่องเที่ยวแล้วนะคะ ขึ้นเครื่องไปกับครูพัชชาเลยนะคะ และสถานที่สำคัญที่สายการบินพัชชาพาทัวร์จะพาไปท่องเที่ยวมีด้วยกันสี่ภาคนะคะ ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ค่ะ และสถานที่แห่งแรกที่ครูพัชชาจะพานักเรียนไปรู้จัก คือพระธาตุหริภุญชัย เป็นสถานที่สำคัญของภาคเหนือ กล่าวไว้ว่า พระธาตุหริภุญชัยเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่าเคยเกิดอาณาจักรโบราณ แห่งนี้ในประเทศไทยมีชื่อว่าอาณาจักรหริภุญชัย ซึ่งเกิดในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า เรื่องราวปรากฏในตำนานจามเทวี ประถมกษัตริย์ หรือกษัตริย์องค์แรก คือพระนางจามเทวี ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองหริภุญชัย หรือปัจจุบันคือจังหวัดลำพูนค่ะ ต่อไปเราแวะไปเที่ยวภาคอีสานกันบ้างนะคะ ครูจะพานักเรียนไปเที่ยวที่พระธาตุพนม ซึ่งพระธาตุพนมเป็นสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองของภาคอีสาน และเป็นสถานที่สำคัญของอาณาจักรโคตบูรณ์ ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณของไทย เกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก เรื่องราวปรากฏในตำนานอุรังคธาตุ พุทธศาสนสถานที่สำคัญดังกล่าว มีความเชื่อในตำนานว่าเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า นับถือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ สถานที่ต่อไป ครูพัชชาพามาเที่ยวภาคกลางค่ะ ก็คือพระปรางสามยอดค่ะ พระปรางสามยอดถือเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรละโว้ ซึ่งเชื่อกันว่าเกิดในพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด อาณาจักรแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน และถือว่าเป็นศูนย์กลางความเจริญของพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ และเรายังอยู่ที่ภาคกลางนะคะ วันนี้ครูจะพาไปไหว้พระที่พระปฐมเจดีย์ค่ะ อาณาจักรแห่งนี้ถือเป็นอาณาจักรโบราณแห่งแรกในดินแดนไทยเลยนะคะ มีชื่อว่าอาณาจักรทวารวดีค่ะ พบหลักฐานบันทึกจากชาวจีน เรียกอาณาจักรแห่งนี้ว่า โถโลโปตี เกิดในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนครชัยศรี หรือปัจจุบันคือจังหวัดนครปฐมค่ะ แวะไปเที่ยวภาคใต้กันนะคะ และสถานที่สำคัญที่ครูพัชชาพามา เรียกว่าพระบรมธาตุไชยาค่ะ ถือว่าเป็นเมืองสำคัญในอดีต เป็นเมืองสำหรับค้าขายกับต่างชาติ เช่น ประเทศอินเดีย มีความโดดเด่นเรื่องของศิลปะ มากกว่าการเมือง ศูนย์กลาง อยู่ที่ไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อาณาจักรแห่งนี้มีชื่อว่าอาณาจักรศรีวิชัย เกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า ค่ะ เที่ยวต่อที่ภาคใต้นะคะ สถานที่สำคัญที่ครูพามา เรียกว่าพระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรโบราณของไทย ชื่อว่าอาณาจักรตามพอลิงค่ะ เกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบแปด เป็นเมืองท่าที่สำคัญ ค้าขายกับต่างชาติ เช่น อินเดีย ศูนย์กลาง การเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังสุโขทัย และศูนย์กลางของอาณาจักรอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับการท่องเที่ยวสี่ภาคของประเทศไทย สถานที่สำคัญของประเทศไทยมีมากมายเลยนะคะ เอาไว้ครูพัชชาจะพาเด็กๆไปเที่ยวอีกนะคะ สำหรับวันนี้ ครูพัชชาพาทัวร์ ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ